ความเป็นมาของชื่อชุมชน ชุมชนวัดหิรัญรูจี เป็นชุมชนที่มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีวัดเก่าแก่นับร้อยปี อย่าง วัดหิรัญรูจีวรวิหาร และเป็นชุมชนย่านเมืองแห่งประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม มีความเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่อดีต จนปัจจุบัน มีความหลากหลายในกลุ่มชนที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมุสลิม กลุ่มชาวลาว กลุ่มชาวมอญ และกลุ่มชาวจีน ผสมผสานความเชื่อ ความศรัทธา และวิถีชีวิต โดยมีวัด โบสถ์ มัสยิด และศาลเจ้า เป็นศูนย์ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สภาพทั่วไปในชุมชน สภาพบ้านเรือนของคนในชุมชน มีลักษณะเก่า โทรม แออัด คับแคบ บริเวณโดยรอบเป็นคลอง มีร้านซ่อมรถอยู่ในชุมชน และรถสัญจรผ่านไปมาตลอด จากการสำรวจชุมชนวัดหิรัญรูจี ปัญหาสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญของชุมชน และในชุมชนที่เราไปศึกษา พบแหล่งยุงลายเป็นจำนวนมาก ทำให้คนในชุมชนเป็นโรคไข้เลือดออก กลุ่มของพวกเราเห็นว่าควรมีการเฝ้าระวัง และควบคุมป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออก ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออก กลุ่มของพวกเราจึงจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อลดการชุกชุมของลูกน้ำยุงลาย เพื่อให้คนในชุมชนมีความรู้และความเข้าใจ และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออก โครงการ Collect it all Do not Lazy Aedes mosquitoes
วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้คนในชุมชนมีความรู้ในการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก สอง เพื่อให้คนในชุมชนมีพฤติกรรมในการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก สาม เพื่อลดความชุกของลูกน้ำยุงลาย กลุ่มเป้าหมาย บุคคลที่อยู่บริเวณซอยวัดหิรัญรูจี แขวงหิรัญรูจี ถนนอินทรพิทักษ์ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร การดำเนินการโครงการ หนึ่ง ประชุมชี้แจง ตัวแทนแต่ละครัวเรือนในพื้นที่ชุมชนวัดหิรัญรูจี เพื่อจะอธิบายรายละเอียดของการดำเนินกิจกรรม และเพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการคิดและเสนอแนะกิจกรรมที่ต้องการให้มีการดำเนินงานในโครงการ สอง รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการป้องกันโรคไข้เลือดออก สาม กระตุ้นให้คนในชุมชนนำหลัก ห้า ส สาม ก ไปปฏิบัติโดยประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายเสียงของชุมชนสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หลัก ห้า ส คือ สะสาง เก็บเฉพาะของที่ใช้ทิ้งของไม่จำเป็น สอง สะดวก การ จัดวางของที่จำเป็นต้องใช้ให้เป็นระเบียบ สาม คือสะอาด การปัดกวาดเช็ดถูสถานที่สิ่งของ สี่ คือสุขลักษณะ รักษาความสะอาดปลอดภัยไร้มลพิษ ห้า คือสร้างนิสัยแบ่งเวลาทำห้าสอเป็นประจำ หลักสามกคือ หนึ่ง เก็บขยะ เก็บเศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย สอง คือเก็บบ้านให้ปลอดโปร่งไม่ให้ยุงลายอาศัย สาม คือเก็บน้ำ ภาชนะรองน้ำมีฝาปิดมิดชิดไม่ให้ยุงลายวางไข่ สี่ ดำเนินกิจกรรมควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก มีหัวข้อย่อยดังนี้นะครับ สี่จุดหนึ่ง ทำลายลูกน้ำยุงลาย และแหล่งเพาะพันธุ์ยุงทุกวันศุกร์ สี่จุดสอง ใส่ปลากินลูกน้ำยุงลายในภาชนะที่เก็บน้ำตามหลังคาเรือน วัด โรงเรียน สี่จุดสาม สำรวจความชุกลูกน้ำยุงลายในหมู่บ้านทุกวันศุกร์ สี่จุดสี่ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ ข้อ ห้า มีการใช้แบบทดสอบความรู้หลังประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ แบบสอบถามความพึงพอใจในกิจกรรมการป้องกันโรคไข้เลือดออก และแบบสอบถามความพึงพอใจ หก สรุปและประเมินผลโครงการ เจ็ด จัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมทั้งคืนข้อมูลให้กับชุมชน แปด รายงานผลการดำเนินงานตามโครงการครับ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงได้ทำโครงการ Collect it all Do not Resist Aedes mosquitoes เพื่อลดและกำจัดแหล่งกำเนิดยุงลายในชุมชน เพื่อให้ชุมชนปลอดภัยจากไข้เลือดออกครับ